อาทิตย์หน้าชายก็ต้องเรียนศิลปะนะทุกคน วันนี้ก็เลยต้องมาฝึกวาดรูปหน่อย นี่ทุกคน เรียนวิชาศิลปะแล้ววาดรูปอะไรกันบ้างน่ะ มาอวดชายเกิลด้วยหน่อยสิ ตอนนี้ชายเกิลกำลังฝึกวาดนกต้นไม้ภูเขาทะเลอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นได้แค่นกด้วยขีด3ขีดน่ะ เห็นไหมเป็นนก3ขีดของชายเกิลอันหนึ่ง อันสองแล้วก็3นี่ทุกคนมองเป็นนกหรือเปล่า อันหนึ่งอันสองแล้วก็3แล้วมีต้นไม้ต้นไม้เอาต้นไม้อยู่ตรงนี้ละกัน เคเลย เชิบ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  โอเค แล้วก็ ไปต่อไปต่อมีลูกส้มด้วยอีกหนึ่ง กูดกูดไปเลยนะชึบก้อนหินก็ต้องมา เน่เดี๋ยวถ้าชายเกิลวาดเสร็จทุกคนช่วยให้คะแนนชายเกิลหน่อยนะว่าทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่น่ะเชิบปึ๊บ อ๋อมีต้นไม้แล้วต้องมีภูเขา ภูเขาอยู่แน่ตรงนี้ละกันนี่จะเป็นเส้นขอบท้องฟ้าที่มีภูเขาแล้วด้วยหนึ่งอันนี้ภูเขาหนึ่ง อันนี้ภูเขาสอง โอ้ได้อยู่ไหมชายก็ว่าได้อยู่สวยงาม พระอาทิตย์ก็ต้องมา โอเคได้เลย นี่ใครวาดรูปแบบชายเกิลแบบนี้บ้าง ชึบ งามชายก็ว่ากระดานนี้ชายก็จะเอาไปส่งคุณครูที่โรงเรียนน่ะ พร้อมกับทะเล มีคลื่นอีกหนึ่ง มีคลื่นอีกสองแล้วก็คลื่น ประมาณนี้ ได้อยู่ไหมชายก็ว่าต้องได้อยู่แหละต้องมีปูด้วยจ้า นี่ พร้อมตาโอเคนี่ผลงานของชายเกิลทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่ มีองค์ประกอบครบมากเลยไม่รู้ว่าขาดอะไรไปอีกเหมือนกันนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะครบแล้วน่ะช่วยให้คะแนนชายเกิลหน่อยสิทุกคนจากภาพนี้ชายเกิลให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีนะ เอา9เต็ม10เพราะว่ายังไม่ได้ลงสีละกันทุกคนให้คะแนนชายเกิลเท่าไหร่ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยนะแล้วทุกคนวาดรูปได้แบบนี้หรือเปล่าหรือวาดได้สวยกว่าชายเกิลนะถ้าให้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาเลยเต็ม10นะทุกคนเอาต้องลงชื่อด้วยเป็นชายเกิลชึบ ลงลายมือชึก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 โอเค นี่เป็นลายมือชื่อน่ะไม่ซ้ำใครโอ้แต่ลายมือชื่อไม่สวยไว้ข้างบนดีกว่ามันจะได้มองเห็นชัดๆนี่เป็น ชายเกิล งามงามงดงดงาม ฮ่า เอ๊ะ ชายก็พร้อมจะเอางานนี้ไปส่งคุณครูแล้ว วันจันทร์จะต้องไปส่ง
<laughs>
มีคนมาหัวเราะอะไร เอ๊ะ เสียงหัวเราะนั้นอยู่ตรงไหน
บันนี่รู้บันนี่เห็นทุกอย่าง
เอ๊ะ เธอหัวเราะอะไรของเธอ
ในผลงานของเธอโอ้โหตายแล้ว นี่นะเหรอผลงานที่ชายเกิลภูมิใจนักภูมิใจหนาน่ะ
ใช่ลายเส้นออกจะสวย
ว้าวคิดว่าภาพใบนี้จะประมูลออกมาได้กี่ล้านกันเชียร์กี่ล้านเชียร์
โห ชายก็ให้ไปเลย3 ล้านทุกคนมาถึงหรือเปล่านะถ้าถึงกด1ไม่ถึงกด2ถึงหรือเปล่า3ละน่าเห็นไหมมีลายเซ็นพร้อมแล้ว
3 ล้านเหรอ ถ้างั้นภาพนี้ต้องเป็นของบันนี่
เอ้า
ขโมยก่อนละกัน
ยุยภาพวาดผลงานชิ้นโบแด
<laughs> เดี๋ยวเชิญ ภาพวาด3 ล้าน
ง โอ้ยเธอจะมาขโมยกันอย่างนี้ไม่ได้ถ้าอยากได้ก็วาดเองสิ
โอ้ วาดเองได้ด้วยเหรอ
เอาวาดเองได้สิ
แต่บันนี่ทำหล่นไปแล้วนะ
เอ๊ะแต่ของฉันห้ามลบเธอต้องไปซื้อกระดานใหม่ เธอต้องไปซื้อกระดานใหม่โอ
โอ้้กระดานเตะ
อันนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของฉันเธอไปเอากระดานมาใหม่เลย
ได้สิชายเกิลถ้าอย่างนั้นก็หยิบยกขึ้นมาก่อนฟืบ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะวางโชว์กันตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวบันนี่จะไปซื้อกระดานมาวาดบ้างนะเดี๋ยวมาอะฟิว ในที่สุดบันนี่ก็ซื้อกระดานมาแล้วชายเกิล บันนี่จะวาด วาดอะไรดีนะวาดเขี้ยวกุดละกัน
โอ้
เขี้ยวกุด
ถ้าเธอวาดเขี้ยวกุดเธอต้องวาดให้เหมือนนะ
เขี้ยวกุดบันนี่จะวาดเขี้ยวกุดมาแต่เขี้ยวกุด เขี้ยวกุดฟืบอันนี้หู อันนี้หู
เธอจะวาดเขี้ยวกุด dancing หรือเขี้ยวกุดแบบวาดจริงจังน่ะ
อันนี้ปาก เขี้ยวกุด dancing นี่ปากอันนี้ตา อันนี้ตาเหมือนยัง
เอ๊ ฉันก็ว่าต้องให้ทุกคนช่วยตัดสิน ตอนนี้ฉันมองเหมือนกระต่ายน่ะ
เขี้ยวกุดหรอก นี่วาดเขี้ยวกุดเฟิบ
นี่เธอวาดตัวเองอยู่หรือเปล่า
นี่วาดเขี้ยวกุด
แอบมองสิ หูยาวๆ มีตาเหมือนเธอมีปากแอบคายเธอ เขี้ยวกุดในร่างบันนี่ปะเนี่ย
เขี้ยวกุด อันนี้หาง
เออพอมีหางเท่านั้นแหละดูเป็นเขี้ยวกุดมากขึ้น
เฮ้ยเขี้ยวกุด
<laughs> นี่มันเขี้ยวกุดในร่างกระต่ายน่ะ
แล้วก็มีปีกด้วย
<laughs> เออ
เย้เสร็จแล้วเขี้ยวกุด <laughs> เหมือนไหมเหมือนเขี้ยวกุดเปล่า
มันเหมือนตัวอะไรผสมผสานกันน่ะ
ไม่เหมือนเหรอ เดี๋ยวไปตามเขี้ยวกุดมาแป๊บหนึ่ง ดึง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 
โอ้ จะว่าไปมัน ถ้าพิจารณาแล้ว ทุกคนคิดว่าเหมือนตัวอะไรน่ะฉันก็ว่ามันผสมผสานมากเลยช่วยกันคิดเห็นมาแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะฉันก็ดูแล้วหัวเหมือนบันนี่มีปีกเหมือนเขี้ยวกุด เอ๊ะไม่ใช่สิดูแล้วมีปีกเหมือนนกมากกว่าน่ะมีหางเหมือนเขี้ยวกุดกับมีเท้าเหมือนเขี้ยวกุดสรุปตัวนี้ฉันก็ขอให้ชื่อว่า บันนี่ toothless ได้ไหม <laughs> ได้เปล่าไม่รู้นะให้คะแนนบันนี่เท่าไหร่สำหรับรูปนี้ คอมเมนต์กันมาเลยนะ อยากรู้จังว่าบันนี่กับชายเก้าใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากันน่ะรอลุ้นผล <laughs> แต่ชายก็ว่าของชายเก้าน่าจะได้เยอะ อุ๊ปส์ เอ๊ะ เฮ้ย ว้าว เย้ยมีตัวจริงมาชมถึงที่ ว้าว โอ้ เขี้ยวกุดเขิน โอ้เขี้ยวกุดมาถึงที่เลยแบบ นี้ฉันก็ขอเอาไปเทียบหน่อยว่าแต่บันนี่ไปไหนของเขานะ เอ๊ะมันดูเทียบหน่อยสิ อุ้ยหน้าทิม
โอ้เยอะๆมาแล้วเมื่อกี้ไปตามเขี้ยวกุดมาอ้าวเขี้ยวกุดมาแล้วสงสัยเขินนะ <laughs> หน้าทิ่มนะเขินวาดเหมือนเลยใช่ไหมแง่ เหมือนเดะเลยนะเอาหน้ามุดดินสงสัย
อ๋อ
บันนี่จะวาดเหมือนมากเลยนะ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวชายก็จะขอวาดบ้างแต่ไปขอหากระดานมาเพิ่มอีกอันหนึ่งก่อนน่ะ
สงสัยขนเหมือนกันใช่ไหมทุกคนตัดสินแล้วนะเดี๋ยวบันนี่เอาเขี้ยวกุดไป กลับบ้านดีกว่าไปบินไปเลยฟู
<laughs> เอาแค่กุดไปเก็บก่อน
วิว โฉบเฉี่ยวว้าววิว
โอ้ยทีนี้เราต้องเหมือนที่สุด
ต้องเหมือนที่สุดบันนี้ก็ต้องเหมือนที่สุดต้องวาดตาก่อน
ฉันก็จะเริ่มจากวาด
วาดตา
นี่ก่อนวาดปากน่ะ
วาดตา
เชิบ
บันนี้ต้องวาดเหมือนกว่า
ชายก็จะเหมือนกว่าชายจะมาเหมือนกว่าชายก็ไม่ได้
โอเควาดตาเสร็จ ก็วาดตาอีกครับ
ปากข้างล่างอยู่ต่ำกว่านิดนึง
โอเค
เชิบแล้วก็ไงน่ะนี่ลากตัวยาวๆก็มีขาแบบนี้เชิบ
ยังไงต่อ โอเคโอเคถ้า เสร็จปุ๊บก็ โอเคก็วาดตา
วาดตามแบบฉันก็วาดจาก <laughs> เธอได้แค่จุดสองจุดน่ะ
ไม่สนใจเสียงนกเสียงกานะใครจะไปฟังอะไรเยอะ
ฉันก็มาขิง ฉันก็วาดเหมือนกว่าฉันก็มีองค์ประกอบเยอะกว่าบันนี่ เหมือนไหมล่ะทุกคน แน่โอ้เขี้ยวกุดตัวนี้แอบอ้วนูไปนิดแต่ว่าร่างกายกำยำแข็งแรง
แล้วก็อันนี้ห กระดึบ
เรียกว่าเขี้ยวกุดของชายเกิล
กระดึบ กระดึบกระดึบ
เธอ
จะต้องมีแขน แล้วก็วาดให้ตรี่งยาวลงมาครับปั๊บ
น หาง
แล้วเป็นขาปึ๊บ
เชิบ เชิบ
ปึ๊บ
ว้าวอันนี้เขี้ยวกุดแอบอ้วน
นี่เป็นหาง
ชึบชึบชึบ
ชุบชุบ ฟืบ
เอตรงนี้คืออะไรของเขี้ยวกุดไม่
ตอนนี้ก็ตรงมาฟับ
รู้
แล้วก็เป็นแขนฟับ
แล้วนี่ก็เป็นอีกแขน
แล้วก็นี่ก็เป็นอีกแขนหนึ่ง
เหมือนไหมนะแล้วก็ลูกกระตา
โอ้ วันนี้วาดเหมือนมาก ตา
เชิบ เชิบเพิบ
แล้วก็ตา
ก็ลูกกระตา
แล้วก็ระบายสี เขี้ยวกุดวันนี้ต้องเป็นสีอะไรดีเนาะ โอ้ใช่ใช่
เอ เชคก็ร่างสีแดงทั้งหมด
สีออกดำๆเทาๆดีกว่า
จริงๆต้องมีตาเขียวด้วยนะฉันก็พลาดไปแล้วเอาไงดีเนี่ย
วันนี้จะวาดเขี้ยวกุดสีดำเทา
โอ้ทับไปเลยก็ได้อุ๊บ นี่มันเริ่มเละนะตอนแรกก็สวยอยู่นะ
นะครับ
พอเปลี่ยนสีเท่านั้นนะเละเลยตายเถอะ โอเคไม่เป็นไรมันคือเขี้ยวกุดของชายก็ไม่ได้เหมือนของคนอื่น ชึบชึบชึบ อุ๊ย เอ๊ะแอบส่องอุ๊ยมันนี่ระบายสีด้วยฉันก็ต้องระบาย
เขี้ยวกุดวันนี้
เอ๊ะ นี่ ได้ไหมเอ๊ะสีนี้สีนี้
ระบายสี ระบายสี
โอ้
นี่
ไม่เอาไม่ใช่
นี่ไง
สีเทาเทา
ระบายสีระบายสี
โอเค
ระบายสี
ความหนา โย no ไม่โอ้ my god เละง่า เลิกเลิกพอและลงลายมือชื่อดีกว่า อย่าให้เสียเวลาไปเลยเอาตรงลงลายมือกลางนี่แหละชายก็จะลงว่าชายเกิล ลงด้วยปากกาสีแดงเหมือนเดิม
บัน
S นี่ S H Y ชึบชึบชึบ
นี่ เย่ ว้าวสวยงามมาแข่งกัน
สวยงาม โอ้ เอ๊ะทำไมดูไปดูมาของชาย
เข้าไปใกล้ๆเลยไปซูมกันใกล้ๆดูสิของใครสวยสุด
เอ๊ะ
ของชายเกิลอย่างกะจิ้งเหลนแน่
เอ๊ะของ
ตลกง่ะ นี่น่ะเหรอเขี้ยวกุดที่เธอวางใจนะ ไว้ใจและเธอภูมิใจมาดูของฉันมา
โอ้
ของใครสวยกว่าทุกคนดูสิบันนี่ตั้งใจวาดด้วยพลังอันคุ้มค่านี่ถอยออกไปถอยออกไปเทียบกันไอ้ระหว่างตัวนี้ของบันนี่ตัวนี้ของบันนี่กับนี่ตัวนี้ของชายเกิลของใครสวยกว่าทุกคนลองคิดดูสิ
ทุกคนให้คะแนนหน่อยของชายเกิล
บันนี่กด1
ชายเกิลกด2
เย่ในที่สุดเราก็ เราวางขายไหมวางขาย ตัวนี้100 ไลค์
ของบันนี่100ไลค์ของชายเกิลขอ200ไลค์
เอ๊ะขอแอบดูหน่อย200ไลค์สภาพแบบนั้น200ไลค์เหรอฉันว่าเขี้ยวกุดน่าจะไม่ชอบนะเขี้ยวกุด dancing ตัวจริงนะ
ว้าย
เห็นไหมบันนี่ว่าแล้วลายเคงเลยนะ <laughs> เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ชายเกิลเธอตั้งราคาสูงไปนะภาพเธอไม่ได้สวยขนาดนั้น
ฉันก็คิดว่ามันสวยนี่นะ